จากงานประจำสู่การปลูกผักเลี้ยงปลาในวัยเกษียณ ชีวิตงานประจำกับวันที่ต้องเกษียณ มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่ใช้เวลามากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีของชีวิตไปกับการทำงานประจำ เช้าตื่นตีห้าหกโมงฝ่ารถติดไปออฟฟิศ ทำงานจนเย็นกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืด นี่คือความจริงของคนส่วนใหญ่ในสังคมไทย สิ่งที่เรารับมาคือเงินเดือน สิ้นเดือนเข้าบัญชีแน่นอน แต่สิ่งที่เราต้องแลกไปคือ เวลาและอิสรภาพ พอถึงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี วันที่เราต้องเกษียณก็มาถึง เงินเดือนที่เคยไหลเข้าทุกเดือน หยุดลงทันที แต่ค่าใช้จ่ายยังอยู่เหมือนเดิม ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ ค่ากินอยู่รายวัน ค่ารักษาพยาบาลที่มากขึ้น ค่าเลี้ยงดูหลาน หรือลูกที่ยังไม่มั่นคง บางคนมีบำเหน็จบำนาญแต่ก็ไม่พอใช้ เพราะเงินเฟ้อทำให้ของแพงขึ้นทุกปี เรื่องเล่าจริง ลุงสมชายอายุ หกสิบ ปี เคยทำงานราชการ พอเกษียณได้เงินบำเหน็จมาหนึ่งล้านบาท ฟังดูเหมือนมาก แต่เมื่อเอามาใช้จริง เดือนหนึ่งก็หมดไปกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่ารักษาพยาบาล ค่าน้ำไฟ ค่าเดินทาง เงินล้านนั้นจึงอยู่ได้ไม่ถึง สี่ ปี คำถามคือ แล้วชีวิตหลังจากนั้นจะอยู่ยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนหันมามองการใช้ชีวิตแบบเกษตรพอเพียง ทั้งการปลูกผักกินเอง เลี้ยงปลาไว้ขาย และค่อยๆ เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่หลังเกษียณ
วันที่ชีวิตงานประจำเดินถึงทางแยก เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเวลาห้านาฬิกาสามสิบนาที ติด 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 ลุงสมชาย อายุครบ หกสิบ ปีพอดีในปีนี้ นั่งมองนาฬิกาเงียบๆในห้องพักเล็กๆ ที่เคยใช้ชีวิตมาตลอด สามสิบ ปี น้ำเสียงภรรยาตะโกนจากครัว ตื่นได้แล้วสมชาย วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ไปทำงานให้ทัน วันนี้ไม่ใช่วันทำงานธรรมดา แต่เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะเดินเข้าไปในออฟฟิศราชการที่เคยทำงานมาตั้งแต่วัยหนุ่ม เพื่อนร่วมงานหลายคนมอบดอกไม้ให้ กอดอำลา เสียงหัวหน้ากล่าวคำขอบคุณ ทุกอย่างเหมือนฝัน แต่พอถึงบ้านความจริงก็โถมเข้ามา เงินเดือนที่เคยเข้าบัญชีทุกสิ้นเดือนจะหยุดลงตั้งแต่เดือนหน้า คืนนั้นลุงสมชายนั่งเปิดสมุดบัญชี เห็นเงินก้อนบำเหน็จหนึ่งล้านบาทอยู่ตรงหน้า เขาถอนหายใจ มันเยอะนะ แต่ถ้าใช้เดือนละสองหมื่นห้า ไม่เกินสี่ปีก็หมด แล้วหลังจากนั้นล่ะ ทางเลือกใหม่ ชื่อว่าเกษตร วันถัดมา ขณะนั่งจิบกาแฟกับเพื่อนบ้านลุงคำที่เกษียณมาก่อนสองปี ลุงคำหัวเราะพลางบอกว่า สมชายเอ้ย เงินเก็บมันหมดได้ แต่ถ้าเองปลูกผักเลี้ยงปลาเองนะ อย่างน้อยก็ไม่อดตายหรอก ลุงคำพาไปดูสวนหลังบ้าน ขนาดไม่ถึงหนึ่งงาน แต่เต็มไปด้วยผักบุ้งคะน้า ต้นหอม เขาเดินไปตักน้ำในบ่อพลาสติกเล็กๆ ที่มีปลาดุกนับร้อยตัวว่ายอยู่ เห็นไหม นี่แค่พอกินเอง ที่เหลือก็ขายตลาดนัด ได้เดือนละห้าหกพันบาทนะ ลุงสมชายยืนมอง เห็นแววตาลุงคำเต็มไปด้วยความสุข ไม่ใช่เงินก้อนโต แต่เป็นความพอใจในชีวิต ในใจเขาเริ่มคิด หรือว่าชีวิตหลังเกษียณของเราจะเริ่มต้นตรงนี้
มือใหม่ในโลกเกษตร วันแรกที่เริ่ม ลุงสมชายกับป้าสมศรีภรรยา ไปตลาดซื้อเมล็ดพันธุ์คะน้า ผักบุ้ง กวางตุ้ง รวมไม่ถึง สองร้อย บาท ลองปลูกดู เอาไว้กินก่อน ถ้าเหลือค่อยขาย ป้าสมศรีพูดด้วยรอยยิ้ม ทั้งคู่ยังไม่เคยปลูกผักจริงจัง พอหว่านเมล็ดลงดิน รดน้ำทุกเช้าเย็น ก็ยืนลุ้นเหมือนเด็กเฝ้าต้นไม้ โตมาหน่อยก็มีหนอนเจาะใบ ต้องลองทำสารไล่แมลงจากน้ำหมักพริก กระเทียม ขิง ที่ได้สูตรมาจาก YouTube ส่วนบ่อปลาเขาเริ่มเล็กๆ ขุดบ่อพลาสติกวงกลม ลงทุนไม่กี่พันบาท ซื้อปลาดุก สองร้อย ตัว เลี้ยงดูแบบง่ายๆ ให้อาหารเศษผัก เศษข้าว ก็ดูเหมือนอยู่ได้ มันไม่ง่าย แต่ทุกเช้าที่เห็นผักค่อยๆงอก ทุกเย็นที่เห็นปลาว่ายวน เขารู้สึกเหมือนได้พลังใจใหม่ คำนวณตัวเลขเพื่อความมั่นคง วันหนึ่งป้าสมศรีเอาสมุดมาจดรายจ่ายรายรับ ค่าน้ำค่าไฟ สามพัน ค่าอาหารถ้าซื้อทุกอย่าง หกพัน ค่าเดินทาง ค่ายา สี่พัน รวมๆเดือนหนึ่งเกือบหมื่นห้า แต่พอเริ่มปลูกผักกินเอง ค่าอาหารลดลงเหลือราว สามพัน เท่านั้น ลุงสมชายลองคำนวณต่อ ว่าถ้าลงทุนบ่อปลา หนึ่งหมื่น บาท เลี้ยง สองพัน ตัว อีก หก เดือน ขายได้ราว หกหมื่น บาท หักต้นทุน เหลือกำไร สามหมื่น แปลว่ามีรายได้เฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน ตัวเลขนี้ไม่ใช่เงินเดือน แต่ก็ช่วยพยุงชีวิตหลังเกษียณให้อุ่นใจได้ไม่น้อย
เส้นทางผักพอเพียง ผ่านไปสองเดือน แปลงผักเล็กๆ เริ่มงอกงาม เพื่อนบ้านแวะมาเห็นก็ตื่นเต้น โอ้โห สมชาย ปลูกเองเหรอ สวยกว่าที่ตลาดอีก ขายให้เราหน่อยสิ จากตอนแรกปลูกเพื่อกินเอง กลายเป็นมีออเดอร์เล็กๆ จากคนรอบบ้าน เขาเริ่มคิดจริงจังมากขึ้น หาข้อมูลการปลูกแบบอินทรีย์ ลองปลูกผักสลัดเพิ่ม เพราะร้านคาเฟ่ในอำเภอเริ่มสนใจ เพียงไม่กี่เดือน รายได้จากผักเฉลี่ย สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน และที่สำคัญคือผักที่เหลือกินเองทุกวันทำให้ครอบครัวสุขภาพดีขึ้น เลี้ยงปลาจากบ่อเล็กสู่รายได้จริง บ่อปลาดุก สองร้อย ตัวแรกโตขึ้นเรื่อยๆ ลุงสมชายตื่นเต้นทุกครั้งที่ให้อาหาร มันกินกันแรงดีจริงๆ หก เดือนผ่านไป เขาจับปลาขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เฉลี่ยตัวละ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม ขายกิโลละ เจ็ดสิบ บาท ได้เงินกว่า แปดพัน บาท เขาลงทุนเพิ่มทำบ่อพลาสติกอีกสองบ่อ ซื้อปลานิลมาลองเลี้ยง คำนวณไว้ว่าถ้าโตครบ แปด เดือน จะมีรายได้กว่า สี่หมื่น บาท ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำได้ เขาพูดกับป้าสมศรี แต่พอเริ่มจริงๆ มันก็ไม่ยากอย่างที่คิด ตอนแรกขายให้เพื่อนบ้าน แต่พอผักเยอะขึ้น ก็เริ่มหาตลาดนัดใกล้บ้าน ทุกเช้า ป้าสมศรีหิ้วตะกร้าผักไปตั้งโต๊ะเล็กๆ คนแวะซื้อจนหมดภายในไม่ถึงชั่วโมง หลายคนชมว่าผักบ้านลุงสมชายสดกว่าตลาดอีก ลูกสาวที่ทำงานในเมือง แนะนำให้ทำเพจ Facebook ลงรูปผักปลา พอทำจริงมีคน inbox มาสั่งเพิ่ม ใครจะคิดว่าเราแก่แล้วยังขายออนไลน์ได้ด้วย ป้าสมศรีหัวเราะ ชีวิตใหม่หลังเกษียณ จากชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่เคยเครียดทุกสิ้นเดือน วันนี้ลุงสมชายกลับรู้สึกว่าอิสระ ทุกเช้าเดินออกไปสวน สูดอากาศสด ฟังเสียงนก ทุกเย็นให้อาหารปลา เห็นมันว่ายวนอย่างมีชีวิตชีวา ร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลบ่อยๆ จากที่เคยป่วยเบาหวาน ความดัน ตอนนี้ผลตรวจดีขึ้น เพราะได้ออกแรงและกินผักสดทุกวัน อุปสรรคที่ต้องเจอ แน่นอนว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางครั้งผักตายเพราะหนอนระบาด ปลานิลโตช้าเพราะน้ำไม่สะอาด หรือขายไม่ออกเพราะตลาดอิ่มตัว แต่ทุกครั้งเขาเรียนรู้ เช่น ทำปุ๋ยหมักเอง ใช้น้ำหมักสมุนไพร ไล่แมลงแบบปลอดภัย ทำให้ผักแข็งแรงขึ้น ส่วนปลาก็หันมาใช้ระบบน้ำหมุนเวียน ลดการเน่าเสีย
ทุกปัญหามันมีคำตอบเสมอ แค่เราอย่าท้อ ลุงสมชายพูดกับเพื่อนบ้านที่เริ่มหัดทำตาม จากเกษียณสู่แรงบันดาลใจ สองปีหลังเกษียณ ลุงสมชายไม่ได้กลายเป็นเศรษฐี แต่เขามีชีวิตที่มั่นคง รายจ่ายครอบครัวลดลงครึ่งหนึ่ง รายได้เสริมจากผัก ปลา เดือนละ แปดพัน ถึง หมื่นสองพัน บาท สุขภาพแข็งแรง มีเพื่อนใหม่ มีลูกค้าประจำ ที่สำคัญคือ มีคุณค่า ไม่เป็นภาระลูกหลาน ในงานเลี้ยงเกษียณรุ่นน้อง เขาเล่าให้ฟังว่า อย่ากลัววันที่เงินเดือนหมด เพราะมันคือวันที่ชีวิตใหม่เริ่มต้น ถ้าเราเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีค่า